เชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะซอยจุสดสดอร่อยอร่อยเชิญทางนี้เลยนะครับมาเลยจ้ะซอยจุสัปเหร่อรสเด็ดครับผมเชิญเลยจ้าฮู้ฮู้
ซอยจุ๊สัปเหร่อเป็นยังไงวะ อย่างนี้ต้องลอง
เชิญเลยจ้า
พ่อค้าเอาซอยจุ๊สัปเหร่อชุดหนึ่งจ้ะ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวเองเนี่ยเข้าไปนั่งข้างในก่อนนะรอสักครู่
ได้จ้ะ
เชิญเลยจ้าซอยจุ๊สัปเหร่อ ซอยจุมาแล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีไปไหนกลับมาก่อนสั่งแล้วชิงหนีได้ไงวะ
ซอยจุแบบนี้ใครจะไปกินลงวะ
เฮ้ยกลับมาก่อน โอ้ยน้อง
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย คนในหมู่บ้านหายตัวไปอย่างลึกลับไร้ร่องรอยคาดว่าเป็นฝีมือของแก๊งลักพาตัว เฮ้ย ในหมู่บ้านเรามีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอวะโอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวอะไรวะเนี่ย โอ้ย จริงเหรอวะ โอ้ย
พี่แอนจ๋าวันเนี้ยน้องสาวพี่แอนสวยไหมจ๊ะ
โห แพท นี่แกแต่งตัวไปไหนเนี่ย สวยเลิศหรูอลังการมากเลยน้องพี่
นัดผู้ชายไว้จ้ะ
ฮะ นัดผู้ชายไว้งั้นเหรอ
ก็ใช่สิพี่แอน
แพท แกบอกพี่มาเลยนะผู้ชายคนนั้นเป็นใครทำงานที่ไหนฮะแล้วเขาอยู่บ้านแถวไหนตอบมาให้หมดเลยนางแพทฮะตอบ
โอ๊ยพี่แอน พี่แอนเป็นอะไรเนี่ยถามเยอะแยะอะไรขนาดนั้น
นี่ ไม่ดูข่าวบ้างเลยไงฮะ ตอนเนี้ยเขาลือกันว่ามีแก๊งลักพาตัวคนในหมู่บ้านเราเนี่ยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งหลายคนน่ะแล้วเขาเชื่อว่าเป็นแก๊งลักพาตัวเฮ้ย
ว่าไงนะ
หัวเราะอะไรของแกฮะนางแพท
ก็หัวเราะพี่แอนนะสิ พี่แอนจะอินกับข่าวอะไรนักหนาเนี่ย แพทไม่คุยกับพี่แอนละ ไปดีกว่า
อ้าว เฮ้ย นางแพทนางแพทที่ฉันพูดเนี่ยเพราะฉันเป็นห่วงแกนะเว้ยแกเป็นน้องสาวฉันนะเว้ย อีนางแพทนางแพทเว้ย เฮ้ยน่ากลัวแก๊งลักพาตัวลึกลับคนในหมู่บ้านหายไปอย่างไร้ร่องรอยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนางแพท เฮ้ย โอ้ยเยแพทนะเยแพทหายไปไหนเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเลยบ้านช่องก็ไม่กลับไลน์ไปก็ไม่อ่านโทรไปก็ไม่ติดอีก โอ้ยขอเถอะอย่าให้เป็นอย่างที่ลูกคิดเลยนะเจ้าคะคุณพระคุณเจ้าสาธุช่วยปกป้องคุ้มครองน้องสาวของลูกช้างด้วยเถอะนะเจ้าค่ะ สาธุสาธุอย่าให้น้องสาวของลูกช้างเป็นอะไรเลยนะเจ้าค่ะ
พี่สาวจ๊ะ
เฮ้ยอะไร
เออช่วยผมหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ช่วยอะไรอะคนยิ่งรีบๆอยู่ไม่ว่าง
รบกวนพี่สาวช่วยเฝ้ารถให้ผมหน่อยได้ไหมครับแป๊บเดียวเองนะครับเดี๋ยวผมมาผมปวดท้องมากเลยผมอยากเข้าห้องน้ำมากเลยครับไม่ไหวแล้วครับช่วยหน่อยนะครับ
โอ้ยฉันไม่ว่าง
โอ้ยแป๊บเดียวเองครับพี่สาวไม่นานครับถ้าผมเอารถไปด้วยอ่ะมันคงไม่น่าทันนะครับพี่สาวขอร้องนะครับไม่นานจริงๆครับ
โอ้ย ก็ได้ ยิ่งรีบๆอยู่รีบไปรีบมาล่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่สาว ขอบคุณครับ
แพทหายไปไหนของแกวะเนี่ย โทรก็ไม่รับโอ้ย โอ้ย อะไรของมันวะเนี่ยบอกว่าไปแค่แป๊บเดียวนี่สิบนาทีแล้วยังไม่มาอีก โถ่เว้ย โอ้ย เฮ้ย กลิ่นเหม็นคาวนี่มันลอยมาจากลังโฟมนี่หรือเปล่าวะ นี่มันใส่อะไรไว้ในลังโฟมนี่วะเนี่ย หัวหัวหัวคนหรือว่าที่ชาวบ้านหายตัวไปเป็นฝีมือของไอ้หมอนี่แน่ๆเลย แพท ไม่นะน้องแพทน้องแพทของพี่ไม่นะ ขอโทษค่ะคุณตำรวจเจอคุณตำรวจพอดีเลยฉันขอแจ้งความค่ะคุณตำรวจ
แจ้งความเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องที่ชาวบ้านเนี่ยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยยังไงล่ะคะ
ที่กำลังเป็นข่าวตอนนี้เหรอครับ หรือว่าคุณมีเบาะแสการหายตัวไปของชาวบ้าน
ใช่ค่ะฉันคิดว่าฉันรู้เลยล่ะค่ะว่าชาวบ้านเนี่ยหายไปได้ยังไง
จริงเหรอครับ
จริงค่ะคุณตำรวจคุณตำรวจตามฉันมาเลยนะคะฉันรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนไปค่ะไปค่ะคุณตำรวจไป
เฮ้ยเฮ้ยนี่มาอะไรกันเนี่ย
แกถูกจับแล้วข้อหาลักพาตัวแล้วก็ทำผิดร้ายแรงจนถึงชีวิต
คุณตำรวจ คุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ยฮะ
แกแกไม่ต้องมาพูดเลยที่ชาวบ้านหายตัวไปเนี่ยแกเอาพวกเขาไปทำซอยจุ๊ใช่ไหมฮะ
นี่สาวคนนี้นี่หว่า เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงคะหลักฐานหลักฐาน
เฮ้ยหลักฐานบ้าบออะไรนี่มันซอยจุรู้จักไหมซอยจุสัปเหร่อ
นี่ไงชัดเจนเลยซอยจูเนื้อคนคุณตำรวจคะจับมาเลยค่ะจับมาเลย
ไม่ใช่ที่คุณคิดนะครับคุณตำรวจไม่ใช่นะครับเอ้ยปล่อยผมปล่อยปล่อยปล่อยผมเอ้ยคุณ
เฮ้ย นี่ นี่มันกระเป๋าตังค์น้องสาวฉันนี่ มันไปอยู่กับแกได้ไง ไอ้ยอย่าบอกนะว่าแกเอาน้องสาวฉันไปทำซอยจูแล้วอะแกทำอะไรลงไปแกทำอะไรกับน้องสาวฉันฮะไอ้ชาชั่ว
เดี๋ยวนะครับคุณกำลังเข้าใจผิดนะครับมันไม่ใช่ที่คุณคิดเลยนะครับ
ฉันเข้าใจผิดงั้นเหรอแล้วกระเป๋าตังค์น้องสาวฉันเนี่ยไปอยู่กับแกได้ไงฮะไอ้ฆาตกร
ไม่พ้นโทษสูงสุดแน่แกไปโรงพัก
เอ้ยเอ้ยไม่นะครับ
ไป
ไปเลยค่ะจับมัน
คุณตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับคุณตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆอ่ะ
ไม่ผิดได้ยังไงฮะที่แกทำกับน้องสาวฉันมันไม่ผิดได้ไง
เอ้ย
เออไปโรงพัก
ไป
ไป
ไปเลยค่ะคุณตำรวจจับมันไปจับมันไป
เอ้ยไม่ไป
ไป
ไป
ใครทำอะไรแพทเหรอคะ
แพท นี่แกปลอดภัยดีใช่ไหมฮะมันไม่ได้ทำอะไรแกใช่ไหมฮะไอ้นี่มันไม่ได้ทำแกใช่ไหมโอ้ฉันคิดว่าฉันต้องเสียน้องสาวอย่างแกไปแล้วน้องแพทน้องพี่
พี่แอน แค่แพทหายไปอยู่กับแฟนแพทแค่คืนเดียวเนี่ยนะคะ
ฮะ แกว่าไงนะ ที่แกหายตัวไปเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเนี่ยแกไปอยู่กับแฟนแกเหรอ ไอ้หมอนี่ มันไม่ได้ลักพาตัวแกไปทำอะไรเหรอ
เปล่าเนี่ยคะ
เอ้าแล้วที่กระเป๋าตังค์แกไปอยู่กับมันน่ะ
ก็เพราะว่าน้องสาวคุณอ่ะทำกระเป๋าตังค์ตกไว้สิครับ
อะ
โอ้ย ทำไมเหรียญมันหายากหาเย็นจังเนี่ยโอ้ย มีไหมเนี่ย อ่ะเจอแล้ว
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณ กระเป๋าตังค์คุณอะ คุณคุณคุณลืมกระเป๋าตังค์ ไม่ทันแน่เลย ทำไงดีวะเนี่ย ไปสักไกลเลย
อ้าวเหรอคะ นี่คุณเก็บกระเป๋าตังค์ฉันได้เหรอคะ
นางแพทอย่าไปพูดดีกับมันมันนี่แหละโจรลักพาตัวที่คนในหมู่บ้านหายตัวไปก็เพราะมันนี่แหละ
ว่าไงนะ ไม่ใช่แล้วพี่แอนพี่แอนกำลังเข้าใจผิดนะ
ฮะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่ถ้ากระเป๋าตังค์หนูไม่หายแล้วก็โทรศัพท์มือถือหนูไม่แบตหมด หนูคงได้จ่ายค่ารถพี่ไปแล้วอะ
โอ้ยไม่เป็นไรแพทคนกันเองไม่ต้องจ่าย
จ้ะพี่ เออนี่พี่ พี่พอจะรู้เรื่องที่ชาวบ้านในหมู่บ้านเราหายตัวไปปะสรุปเรื่องมันเป็นยังไงอะแล้วมันมีแก๊งลักพาตัวจริงหรือเปล่า พี่พอรู้ปะ
รู้สิทำไมจะไม่รู้
จริงเหรอพี่ แล้วแล้วเรื่องมันเป็นยังไงอะสรุปมันมีจริงปะไอ้แก๊งลักพาตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยไอ้แก๊งลักพาตรงพาตัวมันไม่มีหรอกไอ้พวกที่มันหายตัวไปอ่ะมันก็พวกไอ้พ่อบ้านใจกล้าที่มันรวมตัวแล้วก็แอบหนีเมียไปเที่ยวตอนเนี้ยเมียมันจับได้หมดแล้ว
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เออแพทพี่ไปก่อนนะพอดีเมียพี่รอกับข้าวอยู่อ่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่
อืมพี่ไปละ
โอ๊ยหืมให้ถึงบ้านก่อนก็ไม่ได้ จะรีบร้องทำไมเนี่ย ตังค์ไม่มี แล้วจะกินอะไรล่ะยายแพท สงสัยต้องไปติดข้าวแกงป้าดาแล้วมั้ง
ฮะ ว่าไงนะครับพ่อบ้านใจกล้าหนีเมียเที่ยวอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะคุณตำรวจ ในหมู่บ้านเราเนี่ย ไม่มีฆาตกรหรือว่าแก๊งลักพาตัวอะไรทั้งนั้นแหละ
แล้วทำไมในรังโฟมมันถึงได้เนี่ย
ถึงได้เหมือนคนใช่ไหมล่ะครับ นี่พี่ผมจะบอกอะไรให้นะ ชื่อร้านผมเนี่ยมันชื่อว่าซอยจุ๊สัปเหร่อ ผมก็เลยต้องทำให้มันเหมือนกับกะโหลกมนุษย์อ่ะมันจะได้เข้ากับชื่อร้านไงพี่ซอยจุ๊สัปเหร่ออะ
อ๋อ เป็นอย่างนั้นเองหรอกเหรอคะ
ผมเปิดมาได้ตั้งหลายวันแล้วนะพี่ นี่พี่เป็นคนแถวนี้พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
คุณคะ ฉันต้องขอโทษแทนพี่สาวฉันด้วยนะคะ พี่สาวของฉันนะคะไม่ค่อยออกไปรับรู้ข่าวสารภายนอกอะค่ะ รับรู้แต่ข่าวสารภายในบ้านอย่างเดียว
งั้นเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือเข้าใจผิดกันงั้นเหรอครับ
<laughs> ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นค่ะคุณตำรวจขอโทษด้วยนะคะ
นี่คุณ
อืม
คราวหน้าคราวหลังนะครับคุณดูให้ดีก่อนนะครับไม่งั้นคุณจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จได้
ได้ค่ะคราวหน้าคราวหลังฉันจะดูให้ดีนะคะคุณตำรวจฉันต้องขอโทษคุณตำรวจจริงๆนะคะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะเออถ้าอย่างนั้น <laughs> ฉันขอตัวกลับบ้านก่อนดีกว่านะคะฉันขอโทษด้วยนะคะที่เข้าใจคุณผิดนะคะ <laughs> ไปเพชรกลับบ้านไปลุง
โอ้ย อยู่จะกลายเป็นคนร้ายซะแล้วเราโอ้เป็นแต่แสบ
เอ่อ หัวหน้าคะ
อะไร มันรอนิดรอหน่อยไม่ได้อะไรเงี้ยพวกเธอเนี่ยฮะ เอามาบอกชื่อมาคนแรก
บิวค่ะ
บิว อ่ะสองพันห้า
ฮะ ได้แค่ สองพันห้าร้อย เองเหรอคะหัวหน้า
ก็ใช่สิ กูแนนให้แจกแค่เนี้ย ทำไม หรือเธอจะไม่เอา
นี่หัวหน้ากำลังจะบอกว่า คนงานทุกคนได้โบนัสคนละ สองพันห้าร้อย เท่ากันหมดเลยเหรอคะ
ใช่ ทำไมเธอมีปัญหาเหรอ หรือจะไม่เอาก็ได้นะ
เออ เอาค่ะ
อ่ะคนต่อไปชื่ออะไร
นัดครับ
นัด สองพันห้า อย่ามองหน้าอะไร ได้แล้วก็ไปดิ อ่ะต่อไปชื่ออะไร
ฝันค่ะ
ฝัน นะสองพันห้า
โห
อะไร จะบ่นอะไร อยากตกงานได้ไง ออกไปได้แล้วไป
ค่ะ
อ่ะ แล้วก็เรียกไอ้พวกที่เหลือข้างนอกเข้ามาด้วย
ค่ะ
ไอ้พวกโง่เอ้ย
อืม อันเนี้ยเป็นเงินโบนัสย้อนหลังของพนักงานทุกคน ฉันให้โบนัสของพนักงานเนี่ยคนละห้าพันยังไงฝากนายเอาไปแจกพนักงานทุกคนด้วยนะ
คนละห้าพันเลยเหรอครับ ไอ้พวกพนักงานพวกนั้นน่ะสมควรได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ฮะ คนงานของฉันทุกคนเนี่ยทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานให้กับฉัน หนักเอาเบาสู้ แล้วทำไมพวกเขาถึงไม่สมควรได้รับเงินโบนัสคนละห้าพันล่ะ
<laughs> ครับครับ เออแล้ว ของผมล่ะครับ
ส่วนของนายเนี่ย เดี๋ยวฉันโอนให้พร้อมกับเงินเดือนพรุ่งนี้ทีเดียว ฉันให้อีกเท่าหนึ่งของเงินเดือน
เออจริงเหรอครับ งั้นผมเงินเดือนห้าหมื่นคุณแอนให้เท่าหนึ่งของเงินเดือนเท่ากับว่า เดือนนี้ผมได้หนึ่งแสนบาทใช่ไหมครับ
ใช่ ฉันเห็นว่านายเนี่ยทำงานกับฉันมานาน แล้วปีเนี้ยฉันก็มีรายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่า ฉันก็เลยอยากให้รางวัลนายน่ะ
ขอบคุณมากครับคุณแอน
ไม่เป็นไร แค่นายเนี่ยตั้งใจทำงานซื่อสัตย์สุจริตแบบเนี้ยฉันก็พอใจแล้ว เดี๋ยวฉันไปธุระต่อฉันกลับแล้วนะ
ครับ
ฝากจัดการด้วยนะ
ครับ เงินตั้งเยอะ จะไปแจกให้พวกคนงานหมดทำไมวะ เสียดายแย่ <laughs> เฮ้ย ไอคิวต่อไปเข้ามาได้แล้ว ไม่เอาไงเงินน่ะ พวกกระจอก
โบนัสหรือเงินทอนวะได้แค่ สองพันห้าร้อย เนี่ย
จริง เจ๊นะเจ๊ให้แค่เนี้ยอย่าให้ดีกว่า
นี่ แกคิดว่าเจ๊แกให้โบนัสเราแค่นี้จริงๆวะ
แกหมายความว่าไงวะ
โห ก็เจ๊อะแกใจดีจะตายขนาดลูกน้องนะขอเบิกเงินล่วงหน้าแกก็ให้เบิกคนงานไม่มีเงินไปจ่ายค่าเทอมลูกแกก็ให้ก่อนแถมยังชอบซื้อขนมมาฝากคนงานอีก
หรือว่า เจ๊จะไม่พอใจอะไรพวกเราเปล่า
โหยเรื่องนั้นนะเป็นไปไม่ได้เลยพวกเรานะก็มาทำงานกันตรงเวลาไม่เคยขาดไม่เคยสาย เฮ้ยฉันว่าหัวหน้านี่แหละตัวดีเลยเมื่อเช้านะตอนที่ฉันไปรับโบนัสอะ หัวหน้ามีท่าทางแปลกๆด้วย
จริงแก ดูท่าทางมีลับลมคมในแถมโวยวายผิดปกติด้วย
เฮ้ยฉันว่าพวกเรารีบไปทำงานกันเถอะขืนหัวหน้าออกมาแล้วไม่เจอนะโดนด่าอีกแน่เลย
เออจริงป่ะป่ะ เร็ว เฮ้ยพวกแกเงินเดือนเข้าแล้ว เออของฉันก็เข้าเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ ทำไมเงินเดือนฉันเพิ่มมา สองพันห้าร้อยวะ
เออ ของฉันก็ได้เหมือนกัน
เฮ้ยจริงด้วยของฉันก็ได้เพิ่มมาอีก สองพันห้าร้อย
เอ๊ะ หรือว่าที่เจ๊ให้โบนัสเราคนละ สองพันห้าร้อย เพราะว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้เราอะ
นี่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  สุมหัวทำอะไรกันอยู่พวกเนี้ยฮะ รีบกินไป จะรีบไปทำงาน
หัวหน้าคะ อีกตั้งสามสิบนาทีนะคะกว่าจะเริ่มงานอะ
นี่ ปากเก่งเถียงเก่งจริงนะเธอเนี่ย
ก็ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้เริ่มงานไวหน่อยก็ได้ ไหนๆเงินเดือนก็เข้าแล้ว
เออวันนี้ก็เดินเข้านี่หว่า เฮ้ย ทำไมมันยังไม่เข้าวะ นี่ เงินเดือนพวกแกเข้ากันครบหมดทุกคนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ เพิ่งเข้าเมื่อกี้เลยนะคะ พร้อมกันหมดทุกคนเลยค่ะ
หรือว่ายอดมันเยอะ เลยเข้าช้าหน่อย <laughs> สวัสดีครับคุณแอน
เจ๊สวัสดีค่ะ
จ้ะ อ่ะ ฉันซื้อผลไม้มาฝาก
อุ้ยขอบคุณมากครับเจ๊
ขอบคุณค่ะเจ๊ เจ๊นี่ใจดีจังเลยนะคะ นอกจากจะขึ้นเงินเดือนให้พวกเราแล้วยังซื้อของมาฝากพวกเราอีก
ขึ้นเงินเดือนอะไรล่ะจ๊ะ ฉันยังไม่ได้ขึ้นเงินเดือนให้พวกเธอสักหน่อย
อ้าว แล้วที่พวกเราได้เงินเพิ่มคนละ สองพันห้าร้อย ล่ะคะ
อ๋อ อันนั้นน่ะมันเป็นเงินโบนัสของพวกเธอต่างหากล่ะ
เออ แต่เมื่อวานหัวหน้าก็แจกเงินโบนัสพวกเราไปแล้วนี่คะ
อ่าคุณแอนครับ เอ่อ ทำไมเงินเดือนกับโบนัสของผมยังไม่เข้าเลยครับ
อะไรกันคุณมด คุณมดได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เออ <laughs> ยังนะครับ ในมือถือผมเนี่ยยังไม่มีข้อความเงินเข้ามาเลยนะครับ
ฉันก็หมายความว่าเงินโบนัสที่ฉันให้นายเนี่ยเอามาแจกคนงานเมื่อวานเนี่ย ส่วนที่เหลือนายเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ <laughs> คุณแอนพูดเรื่องอะไรครับผมไม่รู้เรื่องนะครับ
นายจะไม่รู้เรื่องได้ยังไง ฉันให้นายเนี่ยเอาเงินมาแจกโบนัสให้คนงานเนี่ยคนละห้าพัน แต่ว่านายเนี่ยให้เขาคนละสองพันห้า ส่วนเงินที่เหลือเนี่ย นายก็ยักยอกไปใช่ไหม
อะไรนะ สรุป เจให้โบนัสพวกเราคนละห้าพัน แต่หัวหน้าจิกเงินพวกเราไปงั้นเหรอ
เออ <laughs> คุณแอนรู้ได้ไงครับ
นายคิดจริงๆเหรอฮะว่านายทำผิดแล้วจะไม่มีใครจับได้ฮะ
โบนัสหรือเงินทอนวะ ได้แค่ สองพันห้าร้อย เนี่ย
จริง เจ๊นะเจ๊ ให้แค่เนี้ยอย่าให้ดีกว่า
นี่ แกคิดว่าเจ๊แกให้โบนัสเราแค่นี้จริงๆวะ
หรือว่า เจ๊จะไม่พอใจอะไรพวกเราเปล่า
โหย เรื่องนั้นนะเป็นไปไม่ได้เลย พวกเรานะก็มาทำงานกันตรงเวลาไม่เคยขาดไม่เคยสาย เฮ้ย ฉันว่าหัวหน้านี่แหละตัวดีเลย เมื่อเช้านะตอนที่ฉันไปรับโบนัสอะ หัวหน้ามีท่าทางแปลกๆด้วย
จริงแก ดูท่าทางมีลับลมคมในแถมโวยวายผิดปกติด้วย
สาเหตุที่ฉันเนี่ยไม่โอนเงินเดือนกับโบนัสให้นายเนี่ยก็เพราะว่า ฉันเอาไปจ่ายแทนเงินโบนัสที่นายยักยอกคนงานไปยังไงล่ะ
ฮะ
ว่าแล้วเชียวคนเร็วๆแบบเนี้ยไม่สมควรเป็นหัวหน้าคนหรอก
ใช่ ในหัวคิดแต่จะเอาเปรียบคนอื่น แบบนี้ต้องไล่ออกนะคะเจ๊
เฮ้ย ที่พวกแกพูดบ้าเหมือนแกวะปากเสียจริงเลย คุณแอนครับอย่าเชื่อพวกมันนะครับ
ที่คนงานพูดเนี่ยพูดถูกทั้งหมดแล้ว นายไม่มีคุณสมบัติคู่ควรที่จะเป็นหัวหน้าคนงานแถมยังยักยอกเงินคนอื่นไปอีก
คุณแอนครับ ผมขอโทษนะครับ ผมสัญญาว่าต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นนายก็คืนเงินที่นายยักยอกไปทั้งหมดมาให้ฉัน
ได้ครับเดี๋ยวผมคืนให้นะครับผมเอาแค่เงินเดือนอย่างเดียวครับโบนัสผมไม่เอาก็ได้ครับ
<laughs> แล้วฉันก็มีข่าวดีบอกนายด้วยนะ
ครับ
<laughs> ฉันไล่นายออก
ฮะ
แล้วฉันก็แจ้งตำรวจจับนายด้วยข้อหายักยอกเงิน
คุณแอน
นัดจับมันไปส่งตำรวจ
เฮ้ยปล่อยกูนะเว้ย
เอาไป
กูหัวหน้ามึงนะเว้ย
ไป
ปล่อยกู เฮ้ย